มึงมาบอกใครเลิกลา มึงต้องบอกมึงก่อนว่ามึงจะเลิกลาได้ไหม
อ๋อกูนี่
แต่มึงเลิกแต่มึงไม่ลานี่สิ
คนทรมานเพื่อนฝูงใช่ไหมเนี่ย
แต่มึงนี่มึงเลิกแต่มึงไม่ลา
บางทีบางคนอะเขาเมาเขาอยากนอนเนาะ
แม่มึงเลย
แต่เพื่อนอยู่เนี่ยมันก็นอนไม่ได้อะ
เนี่ยเอาไว้ไม่พอลังเนี่ย
เรียบร้อย
เอามาลางหนึ่งจบที่ลางหนึ่ง มันจะกินมันก็กินไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้หนู
เออก็จิกไว้ก็จิกไว้เดี๋ยว
อีเจ๊
อ๋อ
อีเจ๊
มึงส่งสลิปด้วยดิ ผมโกง
โกงบ้าดิ
ผมปวดว่ะ
เนี่ยถ้าสี่ขามันติดเกินเลย
ผมปวดว่ะล่ะ
คือเลย
บ่หนาบ่หนาฮุบ เออบ่หนาฮุบ
คิดว่า
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ ตัวนี้น้อยเลย
โอ้ยมันอร่อยนะ
อะไรไม่
เนี่ย
นี่เสี่ยหมูชอบบอกว่า
พ่อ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 
ผัดกบเสี่ยหมูมาเลย
ผมสวยแล้วถ้าสี่ขาบ่เอียงพอเห็นตรงไหนมันก็เทียงอยู่แล้วสี่ขา
ตายนะมันไม่ได้
โอเคใส่เข้าไป
ไม่ได้บอก
เออใส่เลย
ให้เจ้าไปกินข้าวเหมือนเดิม
นั่นนั่นนั่น
ไอ้วันนี้กูรวย
ไปซื้อเบียร์ตรงนั้น
เสี่ยหมูก็ชอบผัดกบไง
ต้องกินทั้งหมอเด้อ
ไปเจอกันที่นี่อู
ทั้งหมอ
เกี่ยวกัน
อร่อยนะมึงอะ
ทั้งหมอต้มไก่
คนไทยเขาฟักเองด้วย มึงกินข้าวยัง
แ
แม่มยังมึงอะ
ใครยังไม่ได้ไหน
กูบอกให้โทรศัพท์ว่าโทรศัพท์
เหล้าเข้าร่างกาย ลมนะมึงอะ
ไม่ได้ขายบาทนะที่กินเนี่ย
กดเคพัดแล้วเคพัดโอนเงินแล้วโอนเงินแล้วบ่ปิดนะ มันก็เลยรวยไปอันนั้นเลย
เออไม่ดีแล้วกลับไป
แล้วมึงทำอะไร
ถ่ายรูปอยู่
โอ้ยตู้เย็นเยอะแยะ
ไม่คุย
อีกแค่นั้นแหละจบแล้ว
ทางวินัย
ทางวินัย
เอ้ากูยูทูบเบอร์นะลูกพี่
เขาทางวินัย
ทางวินัยเขา
เนี่ยวันนี้เบอร์14ให้กูมาขวดหนึ่ง
เป็นยังเขาคือไห้
ลูกพี่รักกูไง
นั่นเขาจ้างเหรอจ้างเขาต้องการ
แล้วลูกพี่มึงล่ะ
ฮะ
ลูกพี่หนึ่งมึงล่ะ
ไอ้หนึ่งมันเงียบเก็บเลย
หรือมันตาย
เพราะมันรวยไม่ลง
มึงขึ้นไปดูหรือยังว่ามันตายมันตายคาห้องเลยเหรอ
รวยไม่ลง
ถ้ามันตายก็บอกกูด้วยกูจะซื้อหมูให้
เป็นนักกิจนั่งนี่
ไม่มี
ไอ้หนึ่งมีน้ำใจกับใครบ้าง จอมอำมหิต
ใคร
ไอ้หนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวกูบอกลูกพี่มึง
นี่ป๋าชายให้กูมาขวดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ป๋าปีชา
ไม่ให้ ไม่มีตังค์ให้มึงแล้ว
ป๋าปีชาไม่ใช่มึง
ทำมองกูไปจอดนี่ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน
เสียหนึ่งเสียหนึ่งแล้ว
ทำเลย แค่นั้นก็จบแล้วของมึง
บุหรี่ไม่มีเหรอ พี่ไม่มีบุหรี่สักคนเลยเนี่ย
มึงเดินไปซื้อกูเลยไหมหัวที่แปด
ว่ามันสั่งพัดลมได้ไงแล้วสั่งพัดลมมาคิดหนึ่งยังไม่มาเลยยังว่าอยู่
ไม่มีหรอกใครเลย
มึงก็ใช้ยืดมากไปได้
ไหนแล้วบุหรี่อยู่ที่ไหน
ที่รถนู่นเทเลอร์อะพ่วงอ่ะ
ยาวเลย
หัวที่แปดอ่ะมันยาวเหี้ยแล้วมันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆบ้านนี่
โทรหาไกลเอามันนี่
มึงมีเบอร์ไกลมึงมีเบอร์ไกลไหม
ไกลเกินไป ไม่มี
อ้าวมึงก็ไม่มี
สูบบุหรี่เอาของใครเนี่ย เสียน้อยก็ไม่สูบนี่ ไม่มีใครสูบเลยเนี่ย เอางี้ ผมไม่มีเลย
ตัวแล้วไปเดี๋ยวนี้
โทรหาไกลมันก็โทรหาไกล
กูไม่มีเบอร์มัน
ไอ้เนี่ยล่างเขาอย่างนี้เลย
ถ้าสาบอกไอ้สาเอาบุหรี่ไม่ให้พี่สูบเนี่ย
ไอ้สาเป็นลูกพี่กูนะกูใช้มันไม่ได้นะ มันดื้อเลยนะไอ้สา
บุหรี่เอาใคร
อันนี้ของกูใช่ไหมนิด อันนี้ของกูป่ะ
ไหน
เนี่ย
เอาก็เอา1,500
แล้วลงทุนก็คือเขาจะเอา1,500
มึงวางที่ไหนยึดของกู
บุหรี่
ราคากันเองได้
ผมต้องสั่งให้ไกลเอาไปไม่ได้สูบหรอก
สั่งมันไม่สั่ง
ผมไม่รู้ มีเบอร์โทรไง สุดยอดนะ ทำคอนเทนต์อยู่ กลับบ้านแล้วเหรอจ๊ะ พูดไทยได้ยัง ลูกคนนี้ เดี๋ยวเรียนหนังสือค่อยมาเรียนมหาลัยที่กรุงเทพแล้วกัน โอ้ยเก็บ6 นาทีเนี่ยได้คอนเทนต์เนี่ย นี่คือทำอะไรครับเฮียนิด คือเรา ไปทำอะไรครับ โอเคนี่ ขาตั้งเหล็กปล้องอ้อย4ขานะครับแล้วก็มี support คล้ายๆถังแก๊สนะแล้วก็ต้องอาศัยช่างเชื่อมผู้ชำนาญการนะ โอเคแล้วก็มี นี่ทางล้อมรับที่โอเค understand
เอาไปครับ
ตอนนี้แสบตานะช่างเชื่อมแบบ โอเคโอเค เอาเรามาดูที่ริมคลองพอดีอาจารย์ เชื่อมเสร็จแล้วครับโอเค 1 2 3นี่คือจะเป็น เขาเรียกไอ้นวัตกรรมนะฮะนวัตกรรม evolution นะ ตามหลักวิศวกรนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตในมนุษย์โลกเรานะ เสียบตาเหลือเกิน เข้านะ บอกภาษาเลยเฮีย ไม่กินเบียร์บ้างเหรอ เฮียก็เลี้ยงเนี่ย
เอาคนอื่นดีกว่าคนเดินเล่น สติ๊กเกอร์เป็นไงบ้างวะสติ๊กเกอร์ เพื่อน มันจะได้เรื่องมาสติ๊กเกอร์เขาดีแล้วใช่ไหม อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้เชื่อมเนี่ยการนี้เชื่อมอยู่ฮะโอเค7 นาทีแล้วได้ผ่านเนี่ย เป็นเครื่องเชื่อมรุ่นใหม่เดี๋ยวอาจารย์จะรีวิวให้เครื่องเชื่อมรุ่นใหม่นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห อันนี้สามารถหิ้วได้นะฮะ ตอนนี้อาจารย์นิด เชื่อมได้อยู่เนี่ยเชื่อมเหล็กได้เลยนะ โอเคไหมก่อน แล้วก็เราเสียบปลั๊กในบ้านเรานะโอเคนะ บ้านเราก็คือบ้านที่เราใช้ชีวิตในมนุษย์โลกตรงนี้นะโอเค อาจารย์ก็ไม่เชื่อม2 วันเจ็บตาอยู่2 วัน <laughs> ร้องไห้เลย ก็พอเชื่อมได้อยู่ครับเป็นช่างก็ต้องอดทนหน่อยบางทีก็น้ำตาไหลไม่ใช่คิดถึงแฟนนะแต่ว่า <laughs> ได้ผลลบมาจาก
ผม
แสงจ้า <laughs> โอเคเลย
แต่นั่นมัน หน้ามันบอก
โอเค
โอ้งอนไปด่าที่อยู่
อันนี้กินน้ำสิงเนี่ยวันนี้กันกินน้ำสิงวันนี้กินน้ำสิง ลูกพี่จ่ายทิปกูมา200 S30จ่ายกูมา200 <laughs> กูกินน้ำสิงเลย <laughs> ว่าไปนะตามชีวิตมันโลก อาจารย์ก็ช่วงนี้หวยก็ไม่เข้างวดหน้าก็ น่าจะเป็นเลข1งวดที่แล้วเป็นเลข0อาจารย์ก็ซื้อ03 30 เจ๊งเลย คนเราไม่แน่นอนนะ ว่าไปนะแล้วแต่บุญโชควาสนา บางคนก็ไม่เชื่อเลือกโชควาสนาบุญบารมี เกิดแก่เจ็บตายเบื้องหลัง เราไม่รู้เนี่ย
ลอยล่องลอยในอวกาศแล้ว
1 2 3 4 5โอเค เบื้องหน้าเบื้องหลังมันคงว่าชีวิตมนุษย์เกิดมาในมนุษย์โลกนั่นก็คือดวงดาวที่จุดประกายที่เราให้เกิด อันนี้อาจารย์ก็พอได้รับรู้มาบ้าง เกิดจากคาร์บอนโอเค โอเค1 2 3 4 5โอเคเลยต้องย้อนกลับก่อนนะเพราะว่า <laughs> เราก็ทำ YouTube เนาะเรื่องไอ้ evolution วิวัฒนาการเราก็ต้องพูดไป ตามหลักจริงอ่ะเดี๋ยวจะเป็นการหลอกลวงกันอีกนะโอเค
ต้องข้ามเหรอพี่เจต้องข้ามเหรอ
ตอนนี้มาทำไอ้ขาตั้งก่อนครับเป็นนวัตกรรมในการ โอเค เวลาเราเชื่อมเนี่ย
โอ้กระโดดใส่พอดีเลยอ่ะ
มันจะมีแสงประกายเกิดขึ้นนะฮะ โอเคอันนี้อาจารย์นี้จะเชื่อมอยู่ฮะ เวลาเราเชื่อมเราก็ต้องเคาะ
งามแล้ว
ขี้จากคาร์บอนมันออกก่อน
นี่งามปานไหนอีกปาน มันจับย้อนลงมาอยู่ทางฝั่งมหาได้ปานนั้น
ระดับ
พอแล้วปานนั้นเอง
เชื่อม นี่เขาเรียกระดับเชื่อมขั้นเทพนะ บางคนก็งงว่าทำอะไรวะเนี่ยที่จริงแล้วไม่ต้องบอกใครเพราะว่า ดูที่ EP ต่อไป อาจารย์หมูผมเปิดช่อง YouTube นะ
มุกเสือไปเลย
อาจารย์ทองสวัสดีครับขอบคุณนะอาจารย์ทอง
เสือเขาไปไหน เสือไปไหนวะ
อาจารย์ทองกินข้าวยังอ่ะ
คุณได้ยินเสือไปดิ
เอา มันเข้าไปเต้น
นี่เสื้อไปเนี่ย
ไม่ใช่เสื้อผมเสื้อสี
อ๋อ
เจ้าไปใส่เสียไปใส่
เสื้อหล่อเสื้อหล่อ
ขอข้าวออกก่อน
เจ้าจำผิดบ่ว่าเจ้าไปทางไหนเสีย
เลยไง
อืม
ว่าจะมาออกไปเซ็ตผ่านหิวอะไรนี่
มึงซื้อนี่ไปสองหอมึงซื้อกอกไป
เอา
กอกมึงซื้อไป
หมูออกพี่ด้วย
เราซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
เพื่อฟ้าซื้อ30 บาท
อันนี้ของพี่
เอาไปใครมาล่ะ
เราพอดีเลยป่ะ
ฮะ
ถ้าเราจะฝีมือแค่ไหนเราผ่านเปล่าฝีมือกู
ใช่
เดี๋ยว
เอาไปคืนเขาเอาไปคืนเขา
ใส่กระเป๋าเลย
แล้วเขาไม่รู้อ่ะ
นี่อย่างเลย
เอาไปให้เขาเอาไปให้เขาเอามาของเขาทำไม
มึงเอาของใครมาเบ็ดนะ
ไม่ได้สูบ
เบ็ด
ตอนท้าย
เอาเบ็ดไอ้เล็กเบ็ดไอ้อ้วนมึงวางตรงนี้วางนี่เลยวางนี่เลย
อ๋อ
เป็นตียากเป็นตียาก
เดี๋ยวผมหาของเขา
บอกว่าตียากมาก
เขาให้มาหรือยังไง
ยืมเข้ามา
เอาไปคืนเขา
ยืมเขามา
เอามาของเขาทำไมวะ
จะมาตีตั้มไม่ดีไง
มึงอย่า ให้มันเยอะ
ใช่
เดี๋ยวชอบเดี๋ยวเบิ่งหมอจะได้
จะไว้ละ
พอจะไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวดิบเวลาก่อน
วันอาทิตย์เขาเปิดชั่วโมง
เขาเปิด5 โมงเปิด3 โมง
โอ้มันกินกาแฟ
ไอ้จ้อยมึงกินเหล้าไม่ใช่เหรอ
กูกินได้ทุกอย่าง
มึงเอาข้างกระท่อมมึงเหล้าอ่ะเยอะแยะ
ได้หน่อยทำได้
ไม่เอาไม่เอา พอแล้ว ทำคอนเทนต์อยู่
เฮ้ยเราเล่นเกมถือใจหยัง เล่นเกม
เดี๋ยวหาเรื่องติดคุกละนี่มึงจะไปข้างนอกใช่ไหม กูติดรถไปด้วย
กูไม่มาง่ายนะกูไม่มาง่ายนะ ติดใจที่ก็เดินมานะ ติดใจได้กูเดินมานะ
คือหลักการเชื่อมมันต้องใช้เวลาเยอะแยะนะฮะเพราะว่า เราเชื่อมทั้งเนี่ย4-5 หูเนี่ยโอเคโอเค
ไอ้พ่อนี่ของเราเนี่ยบ่
อันเหลือเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ยพอได้เขาบอกเอาเบาละ
อาจารย์อย่าบอกว่า
โทรศัพท์
ตอนนี้โครงสร้างมันก็แล้วผ่านนะ
อ้ว
พี่จะไปไหนอ่ะ
ฮะโอเคไม่ก็แล้ว
จะไปทำธุระไปต่อทะเบียนรถ
เชื่อมก็ประมาณนี้ฮะโอเคนะ เชื่อมเราก็สามารถรี เวอร์ได้ โอเคโอ้แต่จานเชื่อมไม่ได้นะต้องให้จานนิดเชื่อมให้โอเค
ต่อทะเบียนรถที่ไหนพี่ทำไมมาที่ต่อได้
นี่คือทำโครงสร้างอยู่
ที่ไหนอ่ะ
นี่มันเขาตูนี่ก่อน
ขยัน
ถึงร้าน
ใช้เหล็กปองอ้อยนะฮะเหล็กปองอ้อยแล้วก็มี support
การ อยู่ขวามือครับซ้ายมือเราเข้าไป
โอเค อะไรเสีย
โทรศัพท์กูไปเน่า
อะไร
โทรศัพท์ไปไหน
โอเค1 2 3
เอาครับไปอยู่นี่เด็กเห็นนี่เด็ก
ก็นั่นเด้โทรศัพท์จะอยู่ใส่
นี่คือโปรเจกต์
อยู่เลาะหนีละไปเห็นมันอยู่เลาะหนีหาเบิ่ง
นี่สนามพื้นโลกนะโอเคสวยงามมากเลย
ไปเห็นมันอยู่เลาะหนีโทรหาเบิ่งกันน่ะ
โอเค
โทรศัพท์มันอยู่เลาะหนีแต่มื้อเช้านี่
ก็บิวฮะบิว
โอ้แต่ว่าแบตประทานแต่ว่าสายทางบดีกว่าตัวร่องละพัน
เฮ้ยมึงจะไปชนทำไมล่ะ
เขาเรียนว่าแบตเต็มเหมือนยังตายอยู่
โง่
ว่าแบตไว้พอดี
ออกถ่ายมาถ่าย
ไม่มีจะมานั่งทับอะไรล่ะ
แบตประทานอยู่
โทรดิ
มันอยู่กับโทรศัพท์ผู้ข่อยอยู่นี่มื้อเช้านี่
เฮ้ย
โทรศัพท์จะไม่แน่
ทำไมไม่มีลูกศรมันไม่มีลูกศรอ่ะ ก็ดูยังไง
โทรศัพท์ดิ
ทางไหน
ใส่ห้องยังหูผมว่าง
อาจารย์ใหญ่เขาทำเนี่ยอาจารย์นิด
โอ้โหมึงจัดเยอะเลยเลยไอ้เรากูยืมกูไปเท่าไหร่นี่
ทำอยู่
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเจ้าของ
โอ้14 นาทีเนี่ย
เฮ้ยมันมีได้ไง เฮ้ย
มันจะว่าเอ้าโทรศัพท์ไปไหน
ไอ้รอมึง เอามึงกูซื้อหมดเลยเลย
ไอ้ทอง
อาจารย์นี่เครื่องสำเร็จแล้วบ่ครับ
คนคือ 300 ไง
เจ้าหอบคอยติ๊ก
ได้บ่ครับ
ฮะ
ได้ยัง
ลงทุนกู300ใช่ไหมเดือนนี้นะ
ขาตั้งโอเคเห็นบ่
โอ้สุดยอดปีหน้า
ป่านนี้เฮาต่อถอยเหรออาจารย์ ตอนนี้
ก็จะไปไหน
ดูข้อสรุปจากอาจารย์นี้ก่อนว่าตอนนี้ตั้งค่าได้ครับสีขาวโอเคนะ
เจ้าก็เอาไปสิ
โอเคนะโอเคมาดูก่อน ว่าที่นี่เราไปทำอะไรกันครับ
เจ้าจะให้ไปนั่งก็กินนะ
โอเคอาจารย์ นี้ อาจารย์นี่ครับ
อาบน้ำล้างขากูเอาแม่งไข่สิวะ
โอ้
ยังได้ยินอยู่นะ
เออ
ร่างรอทำไม
อาบน้ำไข่ได้นี่อาบน้ำล้างขากู
ร่างผัก
ตอนนี้เจ๊กำลังหาคู่อยู่ <laughs> อุ้ย
อืม
ตอนนี้เราทำ
มันก็บอก
อ๋อไม่มีพอดีมีสาวสวยอยู่ฮะครัวปลาอยู่ อาจารย์นี่ยังไงอาจารย์ ไอ้ก้อนเลย
ลูกซื้อมาแล้วก็
ตอนนี้ต้องโอเคนะ
ใครจะกินก็กินนะ
โอเค1 2 3 4 5โอเคใช้งานได้แล้วครับ โอ้เป็นระบบเทอร์โบเลย
ลูกก็ไว้แต่เป้ามึงเนาะบ้านนั่นก็บ้านแต่กูกิน
ขอดูหน้าหล่อๆนะคนที่ทำเนี่ยอาจารย์ผมอาจารย์นี่ผมขอดูหน้าหล่อ
โอ้ยเตะด็อกเตอร์เนี่ย
ถ้ากูจับแล้วกูจะ
ตกจากเตียงซะเนาะเหรอ
จับไม่ลงนะ
ไม่ใช่คือขอหน่อยโอเค
โอ้น่าจะ
เบิ้ง
อาจารย์เขา
มานี่
อายนะจริงๆนะเขารูปหล่อมากเลย ดูกล้ามดูกล้ามโอเค
เย็นไม่เย็นเนี่ย เอาเขาไม่เย็นนะ
เย็นเฉียบเลยนะเอาไปแช่ตู้
แล้วก็เนี่ย ตั้งถังแก๊สได้เลยโอเคเป็น support ถังแก๊สโอเค
เอาไปเปลี่ยนแค่ตู้ยังบอกเลยนั่นน่ะเห็นไหมพูดปุ๊บก็หวานปั๊บโอ้
โอเค
ดีไม่เกี่ยวบอก
ขอบคุณครับอาจารย์นิดขอบคุณครับเลยครับ
ถังกี่บาทว่า
ไปก็เลย โอ
จับดูดิมันจะใหญ่แค่ไหนคะ
้
ฮะ
ไม่ตัวยังได้อยู่เนี่ยโอ้
ขอบใจโซโซ
มันไม่รู้หรอก
รู้เลยไงพูด
นั่นนั่นนั่นกูบอกว่าอย่ายกขวด
อ๋อสุดยอดพอแล้ว
หาแก้วมา
โอเคจบอาจารย์นิดบอกพอแล้วขอบคุณครับตอนนี้เราใช้งานได้แล้วนะฮะ
แก้วอยู่นั่น
สวัสดีครับ